Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะคะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ เรามาดูกันนะสำหรับวันนี้ Lottobanban มีอะไรมาฝากกันบ้างนะ Lottobanban พยายาม คิดหาสูตรใหม่มาลงให้ทุกคนกันยังไงวันนี้เราลองลุ้นไปพร้อมกันดูว่าสูตรใหม่ของเราเนี่ยมันจะโอเคไหมนะคะ ก็ ก็พักไปด้วยแล้วก็ดูสูตรใหม่ไปด้วยทุกคนเพราะว่าสูตรมันไม่เข้าเราต้นบ้านก็พยายามพยายามแล้วนะคะ พยายามเต็มที่นะคะ มาค่ะวันนี้ต้นบ้านกลับมาแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต้นบ้านด้วยนะคะ กดไลค์ให้ต้นบ้านด้วยนะนะคะ ก็มาค่ะมาดูสูตรใหม่ของเรากันนะ หวังว่าทุกคนจะไปปรับใช้ได้นะคะ มาค่ะ มาดูกันนะสำหรับสูตรใหม่วันนี้นะคะ มาดูกันค่ะแล้วต้นบ้านได้ตามนี้เลยทุกคนนะสี่ห้าหกนะคะ สี่ห้าหกแล้วก็ หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วต้นบ้านได้ตามนี้นะคะมาเรามาลองเจาะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูหลักเด่นกันค่ะว่าหลักเด่นมันจะเป็นประมาณไหนนะคะสูตรใหม่สูตรนี้นะต้นบ้านก็เพิ่งลองเก็บดูแล้วก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเยอะอยู่นะทุกคนสำหรับการ การเข้านะคะ สถิติของเรามันก็เข้าดีทุกคนนะสถิติเก็บมานะคะมาค่ะมาลองดูกันสถิติตัวนี้นะคะมาค่ะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่สามนะทุกคนนะคะห้าหนึ่ง ห้าสองนะคะแล้วก็ห้าสาม มันไม่เข้ามากๆก็ไม่รู้จะเอาสถิติตัวไหนมาก็ต้องก็ต้องเก็บกันต่อไปนะทุกคนนะแล้วต้นบ้านก็ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะมาแล้วนะคะ มาค่ะก็ไปต่อนะคะก็จะเป็นหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง เอ้า หกสองแล้วก็หกสามนะคะ ประมาณนี้นะตัวกันตัวกันก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็เก้าสาม ค่ะตัวกันเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามก็กันเป็นหลักเก้าให้นะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเรามาลองลุ้นกันดูนะสำหรับหลักเด่นนะเราต้นบ้านจะฟันเป็นหลักไหนมาดูกันค่ะเราต้นบ้านขอฟันเป็นหลัก ห้า สามนะคะในวันที่สิบสี่นะคะ เด่นห้า สามสายรูดสายวิ่งนะคะคือห้า สามนะคะ มาค่ะมาดูหลักห้ากันก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามนะคะ หลักสามจะมีสี่ สาม ห้า สามแล้วก็หก สามนะคะ ประมาณนี้นะคือหลักเด่นๆที่จะเน้นให้ได้ก็จะมีหลักห้าและหลักสามนะคะ เรามาลองดูมาลองจับสามตัวกันดูไหมทุกคนนะคะสถิติตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ อืม มาดูกันค่ะ มา มาลองจับกันดูนะ ต้นบ้านคิดว่าน่าจะได้ห้าหกสามเป็นไงทุกคนนะคะห้าหกสาม ห้าเก้าสามนะคะ ห้าหกสาม ห้าเก้าสาม สองห้าสาม หนึ่งห้าสอง ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ อ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดสถิติและต้นบ้านเก็บมาเนี่ยก็เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะ มันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไปนะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ยังไงแล้วต้นบ้านก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใช้สตินี่ก็เอาไปสนุกสนานนะทุกคนเนาะ ยังไงเรามาลองลุ้นกันดูว่าสูตรใหม่ของเราเนี่ย มันจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ไหม ถ้าไม่ผ่านยังไง เดี๋ยวก็เรามาลองปรับไปด้วยกันนะคะ โอเคนะ แล้วต้นบ้านก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ